สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องบอกไปสู่ขุนสุขนขับพอกับบ่าวท้าว Hagna Channel พี่น้อง มาต้มเอ็นแก้วครับพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งพี่น้องต้มเอ็นแก้วอุ้ยเอ็นแก้วงามๆมึง ใสๆงามๆเบิ่งหั่นมาอย่างดีอุ้ยกรุบๆแล้วมื้อนี้เอ้ากับแจ่วขมอำลำคือเก่าครับพี่น้องแจ่วขมแจ่วขม มาแซ่บๆน้ำบ่าวท้าว สดอุ่นๆบนสดร้อนๆผักกับผักแก้มพี่น้องยังผักกาดกำลังมีเด้อพี่น้องงามๆผักกาดเนี่ยผักชี นะครับผักชีน้ำผักโหระพา อ่าผักอีเลือดมา ต้มแซ่บเอ็นแก้วต้มเอ็นแก้วแซ่บๆน้ำบ่าวท้าวบรรยากาศก็ยังลมคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ มามาอืมจำแซ่แก้วก็สด อืม อืม หัว จับบ่ได้เลยตัวนี้ เมื่อวานฝนตกมันแดดเปรี้ยงๆ โอ้ เจ้าฝนน่ะก็ลมแห้ง อืม ตอนส่วนผักโหระพากันเลย อืม เปื่อยหลายก็บ่แซ่บเด้ ต้อง ได้ยำกรุบๆนำจักหน่อย กรุบๆดีครับ เอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวก็คักเลยพี่น้อง ต้มแซ่บเอ็นแก้วแต่ว่า ใส่กับแจ่วขม <laughs> อืม แซ่บไปอีกแบบ บรรยากาศแบบนี้พี่น้อง เย็นดีครับ เออ ถ้าเป็นหม่องนี่พี่น้อง ยำกรุบๆดีครับ อืม น้อยๆเอาจั่วพอดีแซ่บ อืม สดห่อนไปห่อนมาอุ่นไปอุ่นมาเย็นได้บัดนี้ เพราะว่าลมเด้อ อืม คักอยู่ อืมเหลือเครื่องบัด ใส่เครื่องหลายๆแซ่บดีครับพี่น้อง โอ้ อืม เอาเอาเอาโอ้หิน จำเสียแกกูสดไปละบัดนี้ บ้านพี่น้องลมบ่เนาะบัดนี้ บ้านบ่าวท้าวคือคักแท้ ลมแฮง ได้มาบ่หลายเอาซ้ำนี่ล่ะ โอ้ แซ่บครับพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศลมแห้งนะครับ มุมต้นแก้วมังกร <laughs> เนื่องจากว่าถ้าไปมองบ่าวท้าวเคยไปคือยังโฮมแข้ง มัน ลมแห้งลมแห้งก็คือมันอยู่กอไผ่ขนาดว่ามาอยู่ไกลนี่ก็ยังได้ยินแห้ง คือจังเสียงฝนตกซาซาอยู่พี่น้องเอามากังลมใส่มุมนี่ล่ะอ่าหลายหม่องหลายบอนนะครับมื้อวาน มื้อก่อนมื้อตึงนะครับก็คือสิ มีฝนรินฝนตกนะครับ เกี่ยวเขากับฝนห่ำนะครับเขาดอเอาก็คือว่าเนาะพี่น้องเนาะเรื่องของธรรมชาติ มันมาช่วงหลังๆมาก็แดดออกนะครับ <laughs> เป็นไปตามธรรมชาติล่ะพี่น้องเนาะอ่าก็บ่ว่ากันนะครับเทิงลมแน่เทิงฝนแน่ บางมื้อเทิงลมเทิงแดดนะครับพี่น้องที่เกี่ยวเขานะครับก็คันเป็นเขากินก็ตากยากแน่เด้ <laughs> เพราะมันหยังว่าติเทิงสิเก็บหุบนะครับยามมื้อแลงมาก็ต้อมไว้นะครับผ้าปกไว้อ่ายามกะเว้นมาก็สะไว้นะครับบางเทื่อฝนรินก็ฟ้าวไปเก็บบัดนี้ <laughs> เออก็คือว่ามันช่วงมันหนามันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงหลังๆไปอีกช่วงเขางั้นนะครับก็สิมีหน่อยเนี่ยนะครับแต่ว่าก็สิมีอยู่เนาะอ่าก็เรื่อง อ่าสุขภาพนะครับรักษาสุขภาพด้วยพี่น้องเด้ออ่าพี่น้องที่อยู่ ทางใดก็แล้วแต่นะครับช่วงอากาศเปลี่ยน นะมันก็ คือว่านะพี่น้องร่างกายเราปรับบ่ทันมันก็มีแน่นะครับแล้วก็การ อ่าปรับร่างกายนะครับให้มันเข้ากับสภาพแวดล้อมนะครับอันนี้เรื่องสำคัญนะครับถ้าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นนะครับคนเฮามันก็เนาะคือว่าล่ะถ้าสุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงมันก็มีบ้างนะครับก็เพราะนั้นก็รักษาสุขภาพด้วยพี่น้องเด้ออ่าสู้ขู่สู้คนนะครับเอ้ามื้อนี้ต้มเอ็นแก้วนะครับกรุบๆแซ่บๆต้มต้มแซ่บ เอ็นแก้วแต่ว่ากินกับแจ่วขมนะครับเข้ากัน นะครับเข้ากันอยู่แซ่บๆเอาผักมาพร้อมมานี่ <laughs> เออก็พอได้แก้มนะครับจักหน่อยเนาะอ่าก็ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกท่านทุกหม่องทุกบอนนะครับที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับคลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่ขู่สู่คนเก่านะครับมักกะไลถึกใจกระแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ